สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วยครับ
ผมชื่อเฉลิมศักดิ์อังสุพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อโจ้ครับ อายุ 56 ปีครับ
คุณเฉลิมศักดิ์รู้ไหมว่าคนที่ชื่อโจ้เนี่ยมักจะเก่งทุกคน
นี่ เห็นไหม
แล้วก็เท่แล้วก็ดูดีด้วยครับ
ใช่ครับคุณเป็นคนที่เท่และดูดีมากครับ
บางอย่างเขาก็ต้องให้คนอื่นเขาพูดดีกว่า
คุณโจ้ครับปัจจุบันทำงานอะไรครับ
ปัจจุบันเป็นผู้จัดการศิลปินนักร้องครับ
โอ้
อ้าวเหรอ
เหรอครับ
ใครบ้างคะ
มีลิฟกับออยครับ
อ้าว
มีจอนนี่อันวา
โอ
แล้วก็มีว้งเพื่อนนะครับ แล้วก็มีแคทตองนิโคที่ดูโปรเจกต์อยู่ครับ แล้วก็ขายงานคอนเสิร์ตทุกค่ายทุกแนวทุกยุค ต่างประเทศและในประเทศด้วยครับ
อ๋อ
นี่เรียกว่าเรากำลังคุยกับหนึ่งในบุคลากรของวงการบันเทิงอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคุณโจ้แล้วไม่ถึงมาสมัครรายการ The Golden Song ครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้วครับ เคยขับรถบนท้องถนนนี่แหละครับ แล้วจู่ๆก็เกิดอาการวูบครับ
วูบฮะ
ก็คือเป็นสโตรกครับ เส้นเลือดในสมองตีบครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็เลยขับรถจอดข้างทางนะฮะ โชคดีที่เพื่อนพาไปส่งโรงพยาบาลทันครับ แล้วก็พอหายแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะ วันนั้นน่ะเราเฉียดตาย แล้ว เราอยากจะทำอะไรบ้างนะฮะ ก็มานั่งติ๊กว่า เฮ้ย ผมอยากทำนี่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  สิ่งหนึ่งที่อยากทำมากที่สุดครับ คืออยากจะมาออกรายการ The Golden Song ครับ
โอ
อยาก้มาร้องเพลงให้กรรมการทั้ง4 ท่านฟังด้วย
ยขอบคุณมาก
อยากจะมาร้องเพลงกับวงของครูหนึ่ง แล้วก็จักรวาลแบนด์ด้วยครับ
แล้วทำไมต้องเป็น The Golden Song
ผมเป็นคนชอบสะสมพวกเพลงเก่า เพลงลูกกรุง เพลงยุค 80 เพลง 90 ทั้งเทป ทั้ง CD ฮะ เก็บสะสมไว้หมดเลยครับ แล้วก็ ทำรายการวิทยุออนไลน์นะครับ ก็จะเปิดเพลงจากแผ่นตรงนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบผมดีเจโจเฉลิมศักดิ์อังสุพันธ์ครับ วันนี้เราจะมาฟังเพลงนะครับในช่วงยุค 80 ยุคที่เพลงไทยกำลังเฟื่องฟูมากๆทีเดียวนะครับ นอกจากเป็นผู้จัดการศิลปินดาราแล้ว ผมยังจัดรายการที่บ้านด้วยครับ ก็คือเปิดจากแผ่นซีดีจริงๆ ถ้าพูดถึงความผูกพันกับบทเพลงทองคำ คุณแม่จะชอบเปิดเพลงลูกกรุงให้ฟัง ก็คือผูกพันกับเพลงเก่าๆเหล่านี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยครับ ทำไมถึงมาสมัคร Golden Song ก็คือตอนช่วง Golden Song ซีซั่น1เนี่ยผมได้ดูครั้งแรกและประทับใจมาก พอมาซีซั่น2ผมตั้งใจว่าจะสมัครแล้วพอดูซีซั่น2แล้วจะสมัครก็คือไปสมัครซีซั่น3ไม่ผ่านการทดสอบครับ ซีซั่น4ไม่ผ่านการทดสอบครับ ท้อใจแล้วว่าเอ๊ะไม่สมัครดีกว่า แต่ว่าชีวิตคนเราอ่ะมันไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรได้ทำไปเลยในชีวิต ผมเลยฮึดกลับมา ทำ demo แล้วก็มาทดสอบอีกรอบหนึ่งแล้วคราวนี้ก็ถือว่าผมได้รับการคัดเลือกเข้ามาก็ดีใจมากๆนะครับ ยกซีดีมาให้ดูครับ อันนี้เป็นซีดีที่เอาไว้จัดรายการแล้วก็สะสมเอาไว้ตั้งแต่แบบเพลงยุคลูกกรุงยุค 80 อะไรเงี้ยครับ แล้วมาถึงยุค 90 ทุกค่ายครับ
ทำไมพี่โจ้ยังเลือกจัดรายการแบบเปิดแผ่นซีดีอยู่
มันมีเครดิตอยู่ในปก มันเอามาพูดถึงได้ บางทีเราจัดรายการแล้วเปิดใน YouTube ฮะ มันนึกอะไรไม่ออกฮะ แต่ถ้าหยิบแผ่นขึ้นมาเนี่ย บางทีมันมีเรื่องราวอยู่ในแผ่น ถึงแม้ว่าในแผ่นนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้เขียนอะไร แต่พอหยิบออกมาปุ๊บ เราสามารถเล่าเรื่องได้เป็นแบบ หลายๆนาทีเป็นประวัติเพลงนั้นเพลงนี้ฮะ วันนี้เอาซีดีมาครับ
อ๋อซีดีครับ
ครับซีดีก็คือมันอายุเพลงมันประมาณ30กว่าปีใช่ไหมแต่ละ
อ๋อ
อ๋อ
แผ่นที่เอามาเดี๋ยวลองซีดีให้ดูดีกว่าครับ
ว้าว
โอ้โห
ฮะ ประมาณนี้ครับอันนี้เอามานิดนิดหน่อยๆนะครับ
ฮะฮะเชื่อว่าคงจะมีเยอะ
ก็อันนี้แกลน X นะฮะ3ชุดนี้
ครับ
อันนี้ชาตรีรวมฮิตครับผมอันนี้
โอ้โห
สาวๆครับชุดนี้จะหายากมากเนี่ย
ว้าว
โอ้โห
คนนี้หน้าคุ้นๆมากครับ มีลายเซ็นเขาด้วยนะฮะนะครับแล้วก็ปุ๊กอัญชลีชุดนี้หายากครับถ้าเป็นแผ่นชุดแรกเลยนะที่เป็นผลิตเกาหลี made in เกาหลีแผ่นละ 5,000 นะฮะ
โห
ใช่
แล้วก็ชุดนี้ ชอบมากครับ Hot Vote ชุดที่5ครับที่ชอบชุดนี้เพราะว่ามีเพลงของนักร้องอยู่คนหนึ่งครับร้องเอาไว้ ชื่อว่า สุวนันท์คงยิ่งฮะ
อ่า
เฮ้ย
เปิดเลย
ชื่อเพลงแค่รักก็พอฮะเคยร้องไว้ในดาวพระศุกร์
เฮ้ย
มันเพราะนะ
ครับผม
นี่เกิดคนให้หลักหมื่นนี่จะขายไหมครับ
ไม่ขายครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลย
เฮ้ย พวกนี้ยิ่งแบบคุณภาพยังแบบรักษาได้ดีก็ยิ่งราคาแพงด้วย
ราคาแพง
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตายแล้ว วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้อยากจะพาทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ฮะไปนั่งรถไฟไปเที่ยวเมืองกาญครับ
อ๋อ
อืม
ไปมนไซโยกกันครับ
เสียโอ้โหร้องเพลงวัยรุ่นด้วยนะ
ว้าว
The Innocent The Innocent.
ครับคุณโจ้พร้อมไหมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ครับเพราะโจ้อยากให้โจ้ร้องเพราะโจ้จะได้ดูว่าโจ้ใช้คะแนนโจ้ได้เท่าไหร่เพราะว่าอะไรเราร้องแล้วโจ้
พี่โจค่ะพี่โจพี่โจใจเย็นค่ะพี่โจค่ะ
ใจเย็นโอเคนะครับคุณโจ้พร้อมนะครับขอให้
ครับขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยคลื่นเพลง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไพรนั่งรถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยกไป มนไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนมีเลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้ ลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ลมยามเย็นพัดทานไหลล่องแสงทองอาราม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้ชม มนต์ใส่โยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนมีเลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม มนต์ไสโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนมีเลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม
สนุกมากๆเลยนะครับพี่กันครับ
สนุกมากครับ ครับ มีความสุขมากเลยครับพี่โจคือรู้ว่าพี่โจตื่นเต้นมากตอนร้องนะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่พี่โจนำมาสู้กับความตื่นเต้นเนี่ยคือความสุขที่พี่โจ ชอบบทเพลงเหล่านี้รักบทเพลงเหล่านี้นะครับจากการที่พี่โจเป็นนักจัดรายการสะสมบทเพลงเหล่านี้แล้วก็อยู่กับมันมาตลอดชีวิตนะครับมันคือทำให้ ไม่ว่าจะเป็น sound ที่พี่โจร้องออกมาหรือแม้กระทั่ง feeling ของเพลงหรือแม้กระทั่งท่าเต้นที่มันเป็นยุคนั้นน่ะ <laughs> คือขยับไปขยับมามันมีตรงจังหวะบ้างไม่ตรงจังหวะบ้างแต่ว่าเฮ้ยมันน่ารักมากเลยพี่โจคือฟังแล้วก็รู้สึกว่า เราดีใจที่มีคนที่รักบทเพลงทองคำแบบนี้เนี่ยมารายการของเราจริงๆขอบคุณมากครับที่วันนี้มา มอบสู่ให้กับพวกเราครับผม
คุณพี่
เข้าใจเลือกเพลงนะคะเพราะว่าทำให้ไม่ต้องพะวงมากในรอบแรกคุณทำให้พวกเราทึ่งได้
อืม
นะคะเพราะว่าการวางแผนในการประกวดร้องเพลงมันก็สำคัญนะพี่โจ้นะเพราะว่าเราจะต้องเจอกับด่านอะไรเราไม่รู้แต่คุณเข้าใจเลือกเพลงท่าจบเลอเลิศมาก
ใช่ฮะ
<laughs> ฉันชอบท่าจบ <laughs> เข้าใจคิดนี่ถือว่าเป็นการวางแผนในรอบแรกที่เลอเลิศมากค่ะ ชอบค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่กบครับ
สำหรับกบนะคะกบรู้สึกว่ามันมีความตื่นเต้นอยู่ในตัวพี่โจแน่นอนเพราะว่ากบรู้สึกว่าท่าเต้นพี่โจลองกลับไปดูนะคะมันมีอยู่ท่าเดียวเลยอยู่แค่นี้เลยอยู่แค่นี้เลยแต่ก็สนุกนะแต่ มันรู้อะว่ามันตื่นเต้นอะมันรู้ว่ามันมีความเกรงมันต้องร้องเพลงมันต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่กบรู้สึกได้คือพี่โจเต็มที่อะมันคือใจที่จะมาร้องเพลงในวันนี้ให้พวกเราฟังความเต็มที่นั้นแหละค่ะมันส่งมาแล้วพวกเราก็รับแล้วพวกเราก็สนุกสนานมันได้อารมณ์ร่วมที่สนุกสนานอันนี้สำคัญมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดังคำกล่าวที่บอกคนชื่อโจ้จะเก่งทุกคน เก่งจริงๆครับ
ยังนะ
เก่งจริงๆครับสิ่งหนึ่งที่พี่โจ้เรียกพี่โจ้นะเพราะว่าคุณเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ทำให้เรามีความสุขสนุกสนานโดยที่ไม่ได้เข้าไปถึงเรื่องไปจับท่าเต้นไปจับท่าอะไรสักอย่างนึงคือว่าคุณทำอะไรก็ดีไปหมดอ่ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าคาริสมาเสน่ห์บนเวทีซึ่งคุณจะเข้าใจเพราะคุณสอนศิลปินมาพี่โจอาจจะรู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าตัวคุณเองคุณกลับมีตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วศิลปินบางคนหายากมากที่จะสร้างคาริสมาแล้ววัยอายุอย่างเราอย่างเงี้ยใช่ไหมที่จะสร้างให้คนเกิดความรู้สึกชื่นชมน่ารักเนี่ยมันยากมากแต่ว่าพี่โจมาแล้วแบบโอ้ทำไมเราสนุกกับผู้ชายคนนี้เอา stage ทั้งขวาทั้งซ้ายได้หมดนะครับแล้วก็เต้นอย่างมีความสุขไม่รู้นะ มันสนุกจนไม่รู้จะพูดว่าอะไรครับแล้วร้องเพลงได้ดี
ค่ะ
เรามาฟังคำตัดสินกันไหมครับ
ค่ะ
ผมชอบมากครับผ่านครับ
พี่กบครับ
กบให้ผ่านค่ะ
พี่เมาครับ
ผ่านค่ะ
โจ้ให้โจ้ผ่านครับ
สี่ผ่านไปเลยเอาละสิ
ยินดีด้วยค่ะสี่ผ่านจากการรอคัดกรองค่ะ
สี่ผ่านนะครับสี่ผ่านครับ
เลือกเพลงดี ชอบท่าจบ
หน้าโจ้คนน่ารักอ่ะ
ชอบมาก จำได้แม่นเลย
ดูทีวีกดเลข31ดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอปวันดี